ค่ะ
นักวัวพร้อมตัวพร้อมครับ ชมครับรักข้ามคลองจากที่มัน คลองกระคลองโรงพยาบาลพัทลุงครับ
เออ เออ ดูคุณครูค่ะ คุณครูเรอยู่ไหนเนาะ มีแต่คุณครูลีลา เชิญคุณครูเรคุณครูลีลาผู้ฝึกสอนด้วยค่ะ ซ้อมกันเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วค่ะ เออ เออ เชื่อ เออ เปลี่ยนท่าแล้วแม่ เออ น่ารักไหมคะ เออ เออ โอ้ ให้แน่ใส่กางเกงใน ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบกด้วยค่ะ อ่ะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง เดี๋ยวรอรับรางวัลก่อนนะคะ เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ทะเบียนรถเก้าหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ ขยับรถเนี่ยเด้อค่ะเด้อเก้าหนึ่งสี่ศูนย์นะคะมีรถจะออกนะคะ อ่านักเรียนอย่าเพิ่งลงนะคะเข้าแถวค่ะ โอ้ยสีสัมผัสก็เนาะ สัมผัสอยู่บนนี่
บ่ได้บ่ได้เด้อ
อันใส่เสื้อในสีแดงนี่ ไม่ใช่ไหนนี่
เด็กหญิงสง่าค่ะ
เด็กหญิงสง่า
โอ้ยเห็นหน้าครับ อ่านะครับเป็นความสนุกสนานนะครับที่ นักเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับมามอบให้พี่น้องนะครับอ่าถือว่า เป็นความบันเทิงนะครับอ่าที่ให้พี่น้องได้คลายเครียดนะครับที่ เราทำ ประกอบอาชีพกันมาดนเนาะขายเข่ากับไรราคาเพิ่นว่า เออว่ากันไปนะครับ อ่านะครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านสมบัติคำโสภานะครับท่านกำนันตำบลบกนะครับมอบรางวัลให้พี่น้องนะครับ
เด็กเด็กหญิง
นักเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับ เรียนเชิญกันนั่นเราเป็นบริสัมผัสกับผู้สูงอายุ
เด็กหญิงสง่านั่นกำลังได้เป็นสาวมือนี้ล่ะค่ะ
โดนแล้ว นั่น
เกิดโดนเตือบกำลังได้เป็นสาวมือนี้มือเดียว
นั่นกำลังเป็นสาว
เด็กหญิง เด็กหญิงสง่าจ้ะ
กำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาว
โอ้ยเนาะอ่ะ
เห็นบ่ล่ะเป็นนักเรียนกับแท็กซี่ล่ะฟ้องแต่คุณครู
เรียนเชิญด้าน อ่าด้านหน้าเลยครับท่านอ่านะครับเอาตัวแทนครับตัวแทน
อ่าตัวแทนค่ะเชิญตัวแทน เชิญตัวแทนรับมอบรางวัลค่ะ
เอาตรงกลางครับท่านตรงกลางครับ
อ่าตรงกลางค่ะมาตัวแทนตัวแทน
อ๋อ เอาเอาห้าด้วยกัน เห็นหน้ากันห้าแล้วนะครับ
เด็กหญิงสง่าเป็นตัวแทนมารับรางวัลเนอะเด็กหญิงสง่า
เอาเอ้ย เอ้ยเอ้ย
อ่า
เอา
อ่าถ่ายรูปให้เห็นทุกคน
อ่า เอาย้ำย้ำเข้ามาไหมย้ำเข้ามาครับ
อ่ามามาค่ะ
เออย้ำเข้ามา
มาค่ะมาค่ะ
โอ้ยน้อง
อ่าได้เห็นทุกคน อ่าอย่าเบากันอย่าเบากัน มันหนาว
อ่านะครับ
อ่าช่างกล้องอยู่ไหนคะยิ้มค่ะมองมองทางนู้นนะคะ อ่าหนึ่งสองสาม
เอาละไหนเอาละไหน one two three
ยิ้มค่ะ
เอ้ยคือแล้วมัน อ่า อ๋อมีบาดช้ำบ่
นักเรียนบานฉ่ำมีนักเรียนถ้านักเรียนบานฉ่ำ
อาจังไหนเนาะอ่ะ
ท่านกำนันก็ต้องทำด้วยนะคะ
อ่า
นักเรียนทำท่านกำนันต้องทำด้วยนะคะ อ่าเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะขอบคุณท่านกำนันแล้วก็ขอบคุณนักเรียนจากโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยนะคะ
อ่า
อ่า
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
น้องๆจากโรงเรียนบ้านหัวเราอยู่ไหนเอ่ย
พร้อมไหมครับพร้อมไหมหัวเราครับ
พร้อมไหมหลังจากนักน้องน้องๆจากโรงเรียนบ้านหัวเหล่าทำการแสดงเสร็จแล้วเราจะเริ่มการประกวดนางนพมาศในลำดับต่อไปนะคะอ่าน้องๆจาก